อยากจะบอกว่าคลิปตะเกียเอามาให้ดูกันเฉยๆให้พอหอมปากหอมคอซึ่งใครจะดูรถก็ดูไปนะแต่ผมไม่ดูรถว่าโทษที เอาเลยครับสวัสดีชาว DGrider ที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับวันนี้เราจะขอมาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์สองสูบกับสี่สูบครับผมว่ามันต่างกันขนาดไหนและเหมาะกับใครเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นของมันเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับผมผมขออธิบายก่อนนะครับผมนะว่าเครื่องยนต์สูบเนี่ยสูบในเครื่องยนต์เนี่ยแม่งคืออะไรนะครับทำไมต้องนับสูบด้วยนะครับก่อนจะไปเปรียบเทียบนะครับเราต้องเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนนะครับเครื่องยนต์ที่มีกระบอกสูบนะครับคือส่วนที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับเพื่ออัดและจุดระเบิดของเชื้อเพลิงนะครับผมนะจำนวนสูบก็คือจำนวนของกระบอกที่จะมีในเครื่องยนต์นะครับยิ่งจำนวนสูบมากเครื่องก็ยิ่งทำงานได้ต่อเนื่องและ smooth ขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละลูกเนี่ยนะครับจะทำงานสลับกันนะครับแล้วมันส่งผลยังไงนะครับหลายคนอาจจะถามใช่ไหมมันจะส่งผลยังไงกับการขับขี่ล่ะนะครับซึ่งผมขอพูดถึงเครื่องยนต์สองสูบก่อนนะครับวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเครื่องยนต์หนึ่งสูบหกสูบ วี แปด วี สิบหก ผมจะไม่พูดเลยนะครับผมจะพูดถึงแค่สองสูบและสี่สูบในมอเตอร์ไซค์นะครับผมเครื่องยนต์สองสูบนะครับถือว่าเป็นประเภทที่นิยมมากที่สุดในกลุ่มมอเตอร์ไซค์คลาสกลางนะครับมีตั้งแต่สามร้อยซีซีถึงหกร้อยห้าสิบถึงมากกว่านั้นซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งรูปแบบที่เราจะเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นสองสูบเรียงแบบ parallel twin หรือว่าแบบ V twin นะครับผมนะข้อดีของเครื่องสองสูบนะครับผมนะข้อแรกเลยก็คือแรงบิดมาไวครับผมอัตราเร่งดีตั้งแต่รอบต่ำนะครับเหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือการขี่แบบใช้งานทั่วไปนะครับผมนะข้อที่สองครับคือน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับขนาดเครื่องที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากรถเบาควบคุมง่ายโดยเฉพาะมือใหม่นะครับเหมาะสมมากๆนะครับข้อที่สามครับข้อนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับก็คือเรื่องของค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่านะครับผมนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่น้อยกว่าเครื่องสี่สูบนะครับทำให้มันดูแลง่ายกว่าบำรุงรักษาถูกกว่านะครับข้อที่สี่ครับคือเรื่องของการกินน้ำมันนะครับผมนะกินน้ำมันน้อยกว่าเหมาะกับสายประหยัดกว่านั่นเองนะครับข้อเสียนะครับของเครื่องสองสูบนะครับข้อแรกเลยครับสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมีปัญหากับมันมากที่สุดก็คือเรื่องของเสียงครับ เสียงอาจจะไม่หวานเท่าสี่สูบครับจะออกแนวทุ้มๆดิบๆนะครับปุ้ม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 บุ้มบุ้มบุ้มนะครับมันจะไม่วีดวีดวีดมันจะไม่วีดมันจะไม่หวานนะครับรอบสูงนะครับอาจจะไม่จัดจ้านนะครับพอขี่ในรอบสูงเนี่ยนะครับอาจจะสู้เครื่องของเรื่องเรื่องสี่สูบไม่ได้นะครับเครื่องสี่สูบไม่ได้สู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ารอบต้นอันนี้ก็คนละเรื่องนะครับรอบสูงไม่จัดจ้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น พูดกันตามตรงครับการใช้งานคนละแบบนะครับข้อสุดท้ายครับของเรื่องของข้อเสียนะครับคือแรงม้าโดยรวมนะครับอาจจะน้อยกว่านะครับแม้ว่าแรงบิดรอบต้นจะดีนะครับแต่ว่าตอนปลายเนี่ยอาจจะไม่ทันเราพูดกันแบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าใน ซี ซี ที่เท่ากันเนี่ยนะครับสมมุติเราตั้ง ซี ซี ไว้ที่ห้าร้อย ซี ซี นะครับตัวสองสูบเนี่ยจะกินหนักมากๆในช่วงต้นนะครับแต่ในช่วงกลางถึงปลายเนี่ยนะครับยังไงตัวสี่สูบก็ตามและแซงแบบเห็นได้ชัดอย่างแน่นอนนะครับนะครับมันก็จะมี Yamaha R สาม Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าศูนย์ cbr ห้าร้อย R เจ็ด อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นรถพวกนี้นะครับ ถ้าคุณกำลังลังเลว่าจะซื้อนะครับข้อดีข้อเสียของในเรื่องการลักษณะการใช้งานและเครื่องยนต์ ก็เป็นข้างต้นเท่าที่ผมพูดมาตะกี้เลยนะครับทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของเครื่องยนต์สี่สูบกันบ้างดีกว่านะครับเครื่องยนต์สี่สูบเป็นที่นิยมนะครับในเรื่องของกลุ่ม BigBike ตัวแรงๆนะครับหรือมอเตอร์ไซค์ที่เน้นสมรรถนะสูงนะครับเช่นหกร้อย ซีซี ขึ้นไปแล้วกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสี่สูบเรียงนะครับ inline four นะครับแล้วก็จะมี วี โฟร์ อะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แล้วแต่หลายๆอย่างนะครับมีคอร์สพงคอร์สเพนอะไรก็ว่าไปนะครับข้อดีนะครับของเครื่องสี่สูบอย่างแรกที่เราต้องพูดถึงเลยคือเรื่องเสียงครับ เสียงเครื่องที่หวานลั่นเร้าใจสุดๆโดยเฉพาะในรอบสูงๆครับเสียงแหลมและหวานและสะใจมากๆนะครับแต่พอมาข้อที่สองครับรอบจัดแรงม้าสูงนะครับทำความเร็วปลายได้ดีครับเหมาะสมกับสายสนามหรือสายการรีด เขาเรียกว่ารีด top speed นะครับข้อที่สามครับเดินเบานิ่งขี่ smooth นะครับพอเครื่อง balance ได้ดีกว่านั่นเองนะครับขี่ smooth กว่าก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำหนักเครื่องก็อาจจะสูงกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ถนัดละกันนะครับผมนะส่วนข้อเสียของเครื่องสี่สูบนะครับรอบ ข้อแรกเลยครับคือแรงบิดรอบต่ำอาจจะไม่ดีเท่าสองสูบนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีเลยแต่ผมต้องพูดว่าไม่ดีเท่าสองสูบนะครับต้องรอรอบก่อนแรงจะมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับข้อที่สองครับคือเรื่องของน้ำหนักเยอะกว่านะครับอย่างที่ผมพูดไปนะครับเครื่องใหญ่นะครับทำให้ รถหนักขึ้นนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะในเรื่องของเรื่องของน้ำหนักนะครับข้อที่สามครับค่าบำรุงรักษาที่แพงนะครับชิ้นส่วนเยอะกว่านะครับซ่อมบำรุงก็เยอะตามนะครับอย่างเช่นหัวเทียนเป็นต้นนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับหัวเทียนแม่งสี่หัวนะครับแพงกว่าสองสูบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของค่าบำรุงรักษานะครับ ข้อสุดท้ายครับกินน้ำมันมากกว่านะครับด้วยความที่รถนั้นต้องรอรอบนะครับใช้รอบเยอะกว่าใช้รอบจัดกว่านะครับมันก็กินน้ำมันเยอะกว่านะครับส่วนรถที่จะใช้เครื่องสี่สูบนะครับที่เราจะเห็นกันบ่อยๆก็ R หก นะครับ แซด เอ็กซ์ หก Gixxer เจ็ดห้าศูนย์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ เป็นต้นนะครับแล้วก็ตระกูลตัวพันทั้งหลายแหละนะครับผมนะซึ่ง ผมจะขอพูดเป็นทีละอย่างแล้วกันนะครับในเรื่องของเสียงเครื่องครับผมเครื่องสองสูบจะดุดันทุ้มและก็ต่ำนะครับเสียงต่ำนะครับเครื่องสี่สูบจะหวานแหลมลั่นรอบสูงนะครับ แล้วก็เรียกง่ายๆว่าสะใจนะครับวีดบึ้มแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแรงบิดนะครับแรงบิดรอบต่ำนะครับเครื่องสองสูบจะมาไวบิดสนุกนะครับบิดปุ๊บมาบิดปุ๊บมานะครับแต่ว่าเป็นสี่สูบเนี่ยนะครับจะช้ากว่าและต้องรอรอบนั่นเองนะครับส่วนความแรงปลายนะครับเครื่องสองสูบปลายหมดไวนะครับคือบิดยังไม่ทันยังไม่ทันได้ ได้หายใจเลยนะครับแม่งหมดแล้วนะครับรอบหมดแล้วนะครับแต่เครื่องสี่สูบนะครับปลายจะไหลต่อเนื่องนะครับเอาง่ายๆคือรีด top speed ได้ดีกว่านั่นเองนะครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับผมนะเครื่องสองสูบจะเบากว่าเครื่องสี่สูบจะหนักกว่านะครับผมนะบำรุงรักษานะครับเครื่องสองสูบจะถูกกว่าดูแลง่ายกว่านะครับด้วยความที่มันใช้รอบต่ำนะครับต่อเนื่องทำให้การสึกหรออาจจะไม่ได้มากเท่าด้วยนะครับผมนะส่วนในเรื่องของสี่สูบนะครับผมนะแพงกว่าในเรื่องการบำรุงรักษานะครับแล้วก็การ การซ่อมบำรุงอาจจะซับซ้อนกว่าเล็กน้อยนะครับด้วย อุปกรณ์ชิ้นส่วนเยอะขึ้นนะครับแล้วก็การสึกหรอที่อาจจะมากขึ้นด้วยเรื่องของรอบเครื่องที่เราใช้เยอะนะครับส่วนคำถามที่ว่าเหมาะกับใครครับผมในเรื่องของสองสูบผมแนะนำว่าเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่หรือคนที่ใช้งานในเมืองนะครับเป็นหลักนะครับแต่ว่ามาในเครื่องเรื่องของสี่สูบนะครับเหมาะกับใครใช่ไหมเหมาะกับสายซิ่งสายสนามสายทางไกลหรือเอาง่ายๆครับแค่ชอบเสียงมันก็พอแล้วนะครับทีนี้เลือกยังไงดีล่ะนะครับผมก็ขอพูดแบบนี้ละกันนะครับถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มขี่หรืออยากได้รถที่ขี่ง่ายๆนะครับประหยัดประหยัดเนี่ยนะครับสองสูบก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับหรือว่าจะไปสูบเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าพูดกันตามตรงสองสูบก็ก็ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกันนะครับผมนะ แต่ถ้าคุณชอบเสียงหวานๆรอบจัดๆขี่เร็วๆลั่นทุ่งเครื่องสี่สูบก็ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณได้ดีที่สุดแล้วนะครับสุดท้าย มันไม่ได้มีคำว่าอะไรดีกว่าครับแต่คืออะไรเหมาะกับเราที่สุดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่าใครชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้หลายๆคนเข้าใจนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์สี่สูบและสองสูบมากขึ้นนะครับผมนะก็พูดกันตามตรงครับเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์นะครับผมนะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรืออยากให้รถ อยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหนนะครับเรื่องยางเรื่องเบรกหรืออะไรแบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมนะก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไว้เจอกันครับผม